ด เฒ่า ปาด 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 เจ้าเบิ่งติล่ะ มีแต่หน่วยยาวๆ เหลืองๆ แบบเจ้ามักเลยเด้นี่
ทั้งใหญ่ ทั้งยาว ทั้งหวาน
ว้าย
แบบที่ข้อยมักเลยเฒ่า
โอ้ย ใจเจ้าคักเนาะ เฒ่าเนาะ พุ้นนะ
ไอ้ฝน ไอ้เขย
เอา เอา เอา
ตายแล้ว
เอา
ซอยข่อยแน่ ซอยข่อยแน่ ไอ้เขย ซอยข่อยแน่
เอ้า มึงเป็นหยังอีปิม มึงตกใจหยังมา ตาเหลือกตาสั้นอยู่ เกิดหยังขึ้น
โอ้ย ผีบ้า ผีบ้ามันไล่ข่อย
ว้าย มาเว้าเป็นตาย้านแท้หั่นนี่ ผีบ้าทางใดล่ะปิม มันคือได้มาไล่มึง
กะผีบ้าอยู่ป่านั่นล่ะ ข่อยไปหาผัก แล้วข่อยก็พ้อมัน มันแล่นมาพร้อมกับเงิน 20 บาท
เฮ้ย ผีบ้ามีเงินพร้อม แล้วมันเป็นหยังล่ะ มันคือไล่มึงปิม
โอ้ย มันแล่นมา มันแล่นมาแล้วเนี่ยไอ้เขย แล้วมันก็บอกว่า กอดแน่ สิให้เงิน 20 บาท คนน่ะแล่นหนีมันเบิดถีบเลย
เฮ้ย อุ้ย มันแล่นไล่กอดคนติปิม เว้ย ผีบ้าตัวนี้เป็นตาย้านแท้วะ
แม่น มันแล่นไล่กอดเบิดทุกคนเลยที่อยู่คุ้มนั่นน่ะ ไผให้มันกอด มันสิให้เงิน 20 บาท
ห่วย มึงก็ไว้มันกอดแหน่ซั่นปิม มันให้มึงตั้ง 20 บาทพุ้นเด้
โอ้ย ไอ้เขย ข่อยก็บ่ให้มันกอดแล้วเนาะ เบิ่งแนวนี่ ข่อยน่ะก็รักนวลสงวนโตอยู่ ก็รักเงิน 20 บาทน่ะ ข่อยบ่ให้มันกอดดอก
เอ้า แล้วเงิน 20 บาทอยู่ในมือน่ะ มันเป็นหยังล่ะปิม
โอ้ย โอ้ย เงิน 20 บาทนี่ ข่อยไปตกลงมา ข่อยได้ตาหนึ่ง
ห่วย บ่แม่นเงิน 20 บาทบักผีบ้าน่ะบ่น้อ
โอ้ย ไอ้เขย เจ้าเว้าแนวนี้ เจ้าดูถูกข่อยบ่ ล่าเงิน 20 บาท ข่อยบ่ไปกอดกับผีบ้าดอก
เฮ้ย คนคือมึงนี่มักเงินอยู่ กูว่าเงิน 20 บาทมึงบ่พลาดดอกนะ
โอ้ย ไอ้เขย ก็ยังว่าเงิน 20 บาทนี่ ข่อยไปตกเขามา ข่อยได้ตาหนึ่ง ถ้าเจ้าบ่เชื่อนะ เจ้าไปถามยายพัดโลด ยายพัดน่ะ ลาวเป็นแม่
สมพอดอก บ่เห็นหน้าลาวแต่เช้า อีแม่ เดี๋ยวนี้ลาวไปเล่นโบกนำเขาซั่นบ่
สรุปเงิน 20 บาทนี่ มึงบ่ได้เอามากับผีบ้าแม่นบ่ปิม
บ่ ข่อยน่ะบ่ได้เป็นบ้า ไปกอดกับผีบ้าดอก ไอ้เขย
อ้าว เหี้ยนี่ เป็นบ้าตัวนี่
เป็นหยังเฒ่า มันก็สูนคักแท้
เออ เอ้า เจ้าถือไปก่อนนะเฒ่า
เจ้าสิไปไสล่ะเฒ่า
ข่อยสิไปกอดเอาเงิน 20 บาท เฮ้ย 20 บาทพุ้นเด้เฒ่า เฮ้ย ไปก่อน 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 โอ้ย เอาน้ำมาเถอะแม่